สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง อาจารย์หริรักษ์วิเคราะห์เหตุคนรุ่นใหม่เลือกก้าวไกล แต่อาจต้องกินแห้วกลับไปเป็นฝ่ายค้าน อาจารย์หริรักษ์วิเคราะห์คนรุ่นใหม่เลือกก้าวไกล เหตุมีปฏิบัติการ ไอ โอ ผ่านโซเชียลมีเดียต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงยกเลิกเกณฑ์ทหารและแก้ไขยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่กำลังเป็นดาบสองคมที่กลับมาทำร้ายตัวเองเป็นข้อจำกัดที่ทำให้จัดตั้งรัฐบาลได้ยากขึ้นอาจต้องกินแห้วกลับไปเป็นฝ่ายค้านเช่นเดิม รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กมีเนื้อหาดังนี้ หากดูกระแสการเมืองในช่วงก่อนการเลือกตั้ง ก็ไม่น่าแปลกใจที่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้จำนวนที่นั่งในสภามากกว่าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค แต่ที่น่าแปลกใจก็คือการที่พรรคก้าวไกลเอาชนะพรรคเพื่อไทยที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ไปได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่นั่ง เมื่อดูตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งมีทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านคน มีกลุ่มคนที่อยู่ใน Gen Y และ Gen Z ซึ่งเป็นฐานเสียงของพรรคก้าวไกลรวมกันประมาณ สิบเก้า ล้านคน และมาดูคะแนนสสบัญชีรายชื่อที่พรรคก้าวไกลได้รับประมาณ สิบสี่ ล้านเสียง ตัวเลขของผู้มาลงคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้ประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้า หากมีสมมติฐานว่าคน Gen Y และ Gen Z มาเลือกตั้งร้อยละเจ็ดสิบห้า ก็จะพบว่าคนในกลุ่มนี้มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประมาณ สิบสี่ ล้านสองแสนคน นั่นหมายความว่าพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากคนกลุ่มนี้มาเกือบทั้งหมด ทำไมพรรคก้าวไกลจึงได้คะแนนนิยมจากคนรุ่นใหม่มากถึงเพียงนี้ เมื่อวานได้คุยกับอดีตลูกศิษย์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิด เขาได้สอบถามกลุ่มคนที่อยู่ใน Gen Y และ Gen Z จำนวนหนึ่งว่าเลือกพรรคก้าวไกลเพราะอะไร คำตอบมีสามข้อคือ หนึ่ง ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลง สอง ยกเลิกเกณฑ์ทหาร สาม แก้ไขยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คำตอบหนึ่งดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ผุดขึ้นมาในสมองเมื่อถูกถามก่อนคำตอบอื่นๆแต่น้อยคนมากที่จะเข้าใจชัดเจนว่า สิ่งต่างๆที่พรรคก้าวไกลประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลงนั้น ในระยะยาวประเทศไทยจะดีขึ้นจริงหรือไม่หรือจะพาประเทศไปสู่หายนะ ข้อสอง คือยกเลิกเกณฑ์ทหาร เชื่อว่าข้อนี้ถูกใจวัยรุ่นที่ไม่ต้องการเป็นทหารที่สุด เพราะคนรุ่นนี้ไม่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงของชาติ แต่ให้ความสำคัญต่อตัวเองมากกว่า ทั้งยังถูกใจพ่อแม่ที่ไม่ต้องเสียเงินเพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารอีกด้วย ข้อสาม คือเลือกเพราะต้องการให้แก้ไขยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพราะอะไรคนกลุ่มนี้จึงต้องการให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คำตอบคือ พวกเขาได้รับข้อมูลทั้งทางโซเชียลมีเดียและในห้องเรียน ที่นำด้านลบที่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ความจริงมาป้อนให้ตั้งแต่เด็กจนเข้ามหาวิทยาลัย และยังมีข้อมูลเหล่านี้ที่แฝงอยู่ในสำนักข่าวต่างๆในประเทศอย่างน้อยห้าสำนัก เป็นข้อมูลที่สร้างความเกลียดชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำมานานแล้ว มิใยที่ผู้ที่ยังจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จะอธิบายครั้งแล้วครั้งเล่าว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่เป็นปัญหาสำหรับคนทั่วไป แต่คนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนทั่วไป แต่เป็นคนกลุ่มที่มีความเชื่อตามข้อมูลที่ได้รับ และมีความอัดอั้นอยู่พอสมควร หากสามารถหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย จาบจ้วงใช้คำหยาบต่อพระมหากษัตริย์เมื่อใดก็ได้ ที่อยากจะกระทำโดยไม่มีความผิดย่อมเป็นสิ่งที่ต้องการ ถ้าถามว่าเชื่อได้อย่างไรว่ามีการใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ เหล่านี้จริง ก็ไม่ต้องไปดูอื่นไกล ดูกรณีน้องหยกคนเดียวก็พอ น้องหยกถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและคดีร่วมกันพ่นสีเป็นเครื่องหมายอนาธิปไตยและยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองบนกำแพงวัดพระแก้ว ศาลเคยให้ออกหมายเรียกครั้งแรก น้องหยกไม่มา ครั้งที่สอง ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนเลื่อนด้วยเหตุผลว่าติดสอบ แต่ศาลพบว่าน้องหยกไปร่วมประท้วงหน้าองค์การสหประชาชาติ จึงเชื่อว่าที่ยื่นขอเลื่อนก็เพื่อประวิงเวลาไม่ได้ติดสอบจริง จึงอนุมัติให้ออกหมายจับน้องหยกไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมใดๆ และมีอาการคลั่งร้องตะโกนว่าศาลไม่มีความยุติธรรม เพราะตัวเองเป็นคู่กรณีกับกษัตริย์ และศาลเป็นคนของกษัตริย์ ศาลจะยุติธรรมได้อย่างไร กษัตริย์ต้องไปสั่งศาลให้ดำเนินคดีอย่างเป็นธรรม มิฉะนั้นก็ไม่ต้องมีกษัตริย์ เธอกล้าพูดได้ถึงขนาดนี้ แต่ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจกองเชียร์ยิ่งนัก เด็กอายุเพิ่งเต็มสิบห้าจะมีความคิดรุนแรงออกไปทำกิจกรรมที่หมิ่นเหม่เช่นนี้ได้อย่างไร ชุดความคิดแบบนี้ไปเอามาจากไหน พระมหากษัตริย์เคยทำอะไรให้น้องหยกต้องโกรธแค้นหรือ การกระทำแบบนี้ชุดความคิดแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่ๆ ข่าวน้องหยกที่ถูกออกหมายจับ ถูกประโคมในสำนักข่าวที่เป็นแนวร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง เนื้อข่าวทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่าเยาวชนอายุเพียง สิบห้า ปีกำลังถูกรังแก นักวิชาการบางคนถึงกับให้ความเห็นว่าการออกหมายจับไม่ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องดังนั้นสามารถปล่อยตัวได้เลยนักวิชาการคนนั้นกำลังบอกว่าทนายยื่นหนังสือขอเลื่อนตามหมายจับครั้งที่สองไปแล้วแต่ศาลยังให้ออกหมายจับเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แต่นักวิชาการคนนั้นไม่ได้บอกว่าศาลพบว่าทนายพยายามประวิงเวลาให้น้องหยกน้องหยกไม่ได้ติดสอบจริงๆอย่างที่อ้าง ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์ที่แบมและตะวันพาพวกบุกสน.สำราญราษฎร์เนื่องจากไปกดดันให้ปล่อยตัวน้องหยกจนเกิดความรุนแรงถูกควบคุมและตั้งข้อหาต่อมามีคลิปที่เผยแพร่ไปทั่วที่แบมและตะวันแสดงอาการบ้าคลั่งใช้คำหยาบและทำลายข้าวของในห้องที่ใช้ควบคุมตัวคนทั่วไปเห็นแล้วต่างรู้สึกว่าเป็นอาการของเด็กมีปัญหาแต่ เอฟ ซี ก้าวไกลเห็นแล้วยิ่งชอบใจยิ่งเทคะแนนให้ เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะส่งใครลงสมัครรับเลือกตั้ง เอฟ ซี ก็โหวตให้ทั้งสิ้นมือปาระเบิดในม็อบก็โหวตให้ คนที่เชื่อได้ว่ามีการติดต่อทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาจนผิดสังเกตก็โหวตให้ คนที่โพสต์ภาพวับวับแวมแวมไม่เหมาะสมของตัวเองก็โหวตให้ ทำให้ต่ออย่างนี้ไปในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติก็จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสายพันธุ์ใหม่นั่งอยู่เต็มไปหมดแม้แต่หัวหน้าพรรคที่ถูกจับได้ชัดเจนว่าพูดไม่จริงหลายครั้งเขาก็ไม่สนใจยังคงลงคะแนนให้อยู่ดี ทีมงานที่ทำแคมเปญเลือกตั้งให้พรรคก้าวไกลสามารถใช้กลยุทธ์การตลาดสมัยใหม่สร้างแบรนด์ทำให้คนในกลุ่มเป้าหมายเกิดความนิยมและเกิดอุปทานหมู่จนทำบางอย่างตามๆกันย่อมไม่ใช่ทีมงานธรรมดาต้องเป็นทีมงานที่มีความรู้และมีประสบการณ์ในการวางแผนทำแคมเปญเลือกตั้งมาก่อน ก็ไม่ทราบว่าทีมงานเช่นนี้พรรคก้าวไกลไปเสาะหามาจากที่ไหนที่ใด อย่างไรก็ดีสิ่งที่พรรคก้าวไกลสร้างไว้และทำให้ได้คะแนนเสียงกำลังเป็นดาบสองคมที่กลับมาทำร้ายตัวเองพรรคก้าวไกลประกาศจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองทำให้ได้คะแนนเสียงมากมายจากคนกลุ่มคนที่ถูกกล่อมมานานและเพิ่งจะเริ่มผลิดอกออกผลในสามปีที่ผ่านมาและมาสุกงอมตอนเลือกตั้งพอดีแต่วันนี้เมื่อต้องการจัดตั้งรัฐบาลกลับเป็นข้อจำกัดที่ทำให้พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลได้ยากขึ้นเพราะพรรคการเมืองส่วนใหญ่ไม่อยากแตะต้องเรื่องนี้ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคล้วนไม่เอาด้วย แม้พรรคเพื่อไทยก็เถอะตอนนี้ก็ตอบรับไปก่อนแต่ถึงเวลาต้องเจรจากันจริงๆจะยินยอมตามเงื่อนไขของพรรคก้าวไกลหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ เนื่องจากพรรคเพื่อไทยรู้ดีว่าหากเป็นรัฐบาลและผลักดันแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แม้จะถูกใจ เอฟ ซี ของพรรคก้าวไกล แต่ยังมีคนอีกอย่างน้อย สามสิบ ล้านคนไม่เอาด้วย และจะเกิดความวุ่นวายได้ หากพรรคก้าวไกลเจรจากับเพื่อไทยไม่สำเร็จ ก็ไม่มีทางไปหาพรรคอื่นแล้ว เหลือแต่พรรคเล็กๆ ที่เป็นฝ่ายค้านเดิม ซึ่งมีสสอยู่ไม่กี่ที่นั่งทั้งสิ้น และเมื่อนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะไปจับมือกับพรรคอื่นอย่างที่ลือกัน และได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสมใจคนแดนไกล ที่ต้องการกลับบ้านก่อนวันเกิด เพียงแต่ต้องต่อรองกันว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ดังนั้นที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งประกาศก้องด้วยความชื่นมื่นว่า พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าโดนตัดสิทธิ์การเป็นสสและรัฐมนตรีจากกรณีถือหุ้นสื่อหรือไม่ก็ตาม พรรคก้าวไกลอาจต้องกินแห้วกลับไปเป็นฝ่ายค้านเช่นเดิมก็ได้ เรามาคอยดูกันต่อไป Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ